แล้วหนูอ่ะที่บ้านอ่ะทำอะไรอ่ะลูก
ทำนาจ้ะ
อ่ะ นี่
โห ห้องน่าอยู่มากเลยอ่ะ
นี่แล้วอย่าคิดว่าจะได้อยู่ฟรีๆนะแกต้องช่วยฉันทำงานบ้านทุกอย่างเข้าใจไหม นี่เสิร์ฟจานข้าวสิเร็ว นี่เธอมาหาใครอ่ะ อ๋อจะมาขอเงินใช่ไหมฉันไม่ให้หรอกนะไปไหนก็ไปเลยไป
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรอีก
คือฉันมาหาป้าเอื้อมนะคะ
อ๋อ ที่คุณนายบอกว่าจะมีคนมาหานี่เธอเหรอ เออเข้ามาเข้ามา
คุณแม่ขาดูรายการช่องนี้สิคะ สนุกดีนะคะ
สนุกดี
คุณนายคะแขกของคุณนายมาแล้วค่ะ
เดี๋ยว แกนั่งพื้นสิ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าเอื้อม ขอบคุณป้าเอื้อมมากๆนะคะที่ให้นุชมาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ด้วย
นี่นี่จะมาอาศัยอยู่ด้วยอ่ะแม่ นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
ก็ผู้ใหญ่บ้านที่อุดรสิเขาฝากหลานมาอยู่กับเราอ่ะเห็นว่าจะให้มาเรียนหนังสือในกรุงเทพอ่ะ
แล้วแล้วนี่แม่ยอมได้ไงครับดูสภาพแล้วไม่น่าไว้ใจเลย
โอ้ยก็ผู้ใหญ่บ้านอ่ะเขาเป็นหัวคะแนนสำคัญของพ่อแก แม่ก็เลยต้องยอมอ่ะ
เอานะ เด็กมาอยู่ด้วยคนเดียวอ่ะมันจะอะไรกันนักหนา ฮะ แล้วหนูอ่ะที่บ้านอ่ะทำอะไรอ่ะลูก
ทำนาจ้ะ
อ๋อเหรอดีดีดี อันแล้วอันน่ะจัดห้องให้นุชเขาหรือยังอ่ะ
จัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
นุชเขาคงเหนื่อยแล้วล่ะพาเขาไปพักผ่อนกันปะ
ขอบคุณค่ะยาย
อัน เดี๋ยวพายายนุชอะไปห้องที่จัดเตรียมไว้แล้วกันแล้วก็หาเสื้อผ้าเก่าๆของแกให้มันใส่ด้วย ดูสภาพดิยี่สกปรก
ป้าเอื้อมคะนุชเอาฉลอมผักมาฝากค่ะ
วางไว้นั่นแหละ
ไปค่ะ
เออเอื้อม การเดี๋ยวย่านะขอไปพักผ่อนก่อนนะ
อ่ะ นี่
โห ห้องน่าอยู่มากเลยอ่ะ
อ่ะ นี่ เสื้อผ้า แล้วอาบน้ำขัดตัวให้มันสะอาดด้วยนะเนื้อตัวสกปรกมาอยู่บ้านเศรษฐีแบบเนี้ยจะเป็นคนสกปรกแบบนี้ไม่ได้นะนี่แล้วอย่าคิดว่าจะได้อยู่ฟรีๆนะแกต้องช่วยฉันทำงานบ้านทุกอย่างเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เอามามามายกมาไว้ตรงนี้ ดีๆโอ๊ยแกวางอะไรแรงแบบนี้แกมันโง่จริงเลย ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
มันหนักนี่คะ
วาง
อะไรเนี่ย นี่ ให้มาอยู่บ้านฟรีๆก็หัดช่วยทำงานบ้างนะ อย่ามาเป็นภาระล่ะ
ค่ะ
นี่เสิร์ฟจานข้าวสิเร็ว ตักข้าวสิยืนบื้ออยู่ทำไมเนี่ย เร็วๆ
ขอโทษนะครับ มาผมช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันรีบตักข้าวให้นะคะเฮ้ยมันตกแล้วต้องไปเอาอันใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวก่อนวัวอยู่ทางนู้น เอานี่เดี๋ยวฉันทำเอง ไม่ได้เรื่องเลย
พี่อันบอกให้นุชเอาน้ำมาให้ค่ะ ให้วางไว้ตรงไหนคะ
อยากวางตรงไหนก็วางเลย อืม ก็รู้นี่ว่าต้องวางตรงไหนแล้วทำไมต้องถามด้วย
เออหนูขอโทษค่ะ
เออเออฉันไม่ได้ว่าเออนั่งก่อนเลย
ได้ค่ะ
เฮ้ยไอ้ไม่ต้องนั่งตรงนั้นมานั่งตรงนี้มา จะนั่งพื้นทำไมล่ะมา นี่เธอบอกว่าที่บ้านทำนาใช่ปะ เธอก็ช่วยไหมแล้วนี่เธอขี่ควายเป็นไหม
นี่คุณ สมัยนี้เขาไม่ใช้ควายไถนาแล้ว
อ้าวฉันนึกว่าเธอต้องขี่ควายไถนาอยู่อ่ะ <laughs>
นี่หัวเราะอะไรกันกิ๊กกักกิ๊กกักน่าเกลียด เธอมีอะไรจะทำก็ไปทำไป
เนี่ย งานการมีให้ทำเยอะแยะทำไมไม่ได้ทำมัวนั่งคุยเล่นอยู่นั่นแหละไป ไม่เจียมตัวเลยแก
เออเออ เออ
นี่ลูกจะไปคุยกับมันทำไมมันแค่ลูกชาวนาสกปรกมอมแมมน่ารังเกียจ
อ่าแม่ครับดูดูไปนุชเขาก็ไม่ได้สกปรกหรือว่าน่ารังเกียจเลยนะครับ
นี่ลูกแม่เนี่ยเพี้ยนไปแล้วเหรอ แม่ขอสั่งแกไว้เดี๋ยวนี้เลยนะว่าห้ามไปคุยกับมันอีก
นุช นุชช่วยดูนิ้วให้ยายหน่อยสิ มันเหมือนกับมีเสี้ยนอะไรไม่รู้ตามยายอะมองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นเนี่ย
ได้ค่ะยาย
ดูให้หน่อยจ้ะ
มาเดี๋ยวหนูดูให้นะ นุชเห็นแล้วค่ะเดี๋ยวหยิบออกให้นะคะคุณยายกั้นใจนิดนึงนะคะ
อุ้ย
เฮ้ยออกแล้วค่ะ
เก่งจริงๆเลยเจ้าซาลาเปาน้อยของย่า น่ารักจริงๆเลย
อุ๊ย แต่คุณย่าบอกว่านุ่นเหมือนซาลาเปาเหรอคะ
<laughs> มันน่ารักนะเนี่ย
แต่ก็
คุยอะไรกันอยู่ครับดูน่าสนุกเชียว
<laughs> การ ช่วยดูแลน้องหน่อยนะน้องอ่ะเข้ามาจากต่างจังหวัด เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีอ่ะก็ต้องดูแลช่วยเหลือเขา
ยินดีครับ
เออ พาน้องอ่ะไปดูมหาวิทยาลัยที่เขาจะเข้าเรียนหน่อยสิ
ได้ครับงั้น ไปตอนนี้เลยไหมผมว่างพอดีเลย ไปครับ
แม่ แม่ให้ตาการออกไปกับยายนุชทำไมเนี่ย
แล้วทำไมล่ะ มันจะเสียหายอะไร น้องเขามาจากต่างจังหวัดอ่ะก็ให้ การนะเขาเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมก็ให้เขาช่วยเหลือ แล้วมันมีอะไร
แม่ แต่ลูกเอื้อมอะเป็นผู้ชายนะถ้าคนอื่นเขาเห็นเข้าแล้วเข้าใจผิดว่าได้ลูกสะใภ้เป็นชาวนาจะทำยังไงแม่ทำอะไรคิดหน่อยสิ
เป็นไงนุชชอบไหมมหาลัย
ชอบมากเลยค่ะสถานที่โล่งกว้างมากเลยแล้วมีแต่ธรรมชาติอ่ะ
อืม
ว้ายตายแล้วตายแล้วต้องไปไป
เอ้า
นางลูกชาวนาอยากจะจับคนในรวยเป็นลูกเศรษฐีละสิ
แกมันหน้าด้านหาโอกาสเข้าหาคุณการตลอดเลยแกมันแรก
นุช คุณแม่ครับ ลูกชาวนาแล้วมันผิดตรงไหนครับ
ผิดสิ ลูกอ่ะไม่ทันคนแบบมันหรอก พวกเนี่ยมันคิดจะเกาะลูกหวังสบายไปทั้งชาติ
ป้าเอื้อมค่ะนุชไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะคะวันนี้พี่การเขาแค่พาไปดูมหาวิทยาลัยเฉยๆอะ
แกไม่ต้องมาพูดเลยยายนุชแกนี่มันเนรคุณจริงๆฉันอุตส่าห์ให้ที่อยู่ที่อาศัยแกยังแว้งกัดฉันแบบนี้เหรอ ไปเลยนะใส่หัวออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยไป
คุณแม่ครับมันจะเกินไปแล้วนะครับ
พอพอได้ละเธอไปว่านุชรุนแรงแบบนั้นได้ยังไงฮะ แล้วมันเป็นลูกชาวนาแล้วมันเป็นยังไงเธอ ลืมกำพืชตัวเองไปแล้วเหรอ เธอก็เป็นลูกชาวนาเหมือนกัน ตอนที่เธอมาแต่งงานกับลูกชายฉันน่ะฉันยังไม่เคยไปดูถูกเธอเลยยังไม่เคยว่าอะไรเธอเลยฮะฉะนั้นน่ะนะเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกนุชเขาคนเราอะนะทำงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่จะเป็นคนชาวนาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันเป็นอาชีพที่สุจริต มันก็มีศักดิ์และมีสีทั้งนั้นแหละ
แม่
จริงครับคุณย่า
ตะการ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณยายคุณยายใจดีกับนุชมากๆเลยอะ ตั้งแต่นุชเข้ามาอยู่ที่นี่ คุณยายก็ช่วยเหลือหนูทุกอย่าง นุชจะไม่ลืมพระคุณคุณยายเลยค่ะ
นุชนี่นุชพูดแบบนี้แสดงว่านุชจะไปจริงใช่ไหม
ก็เจ้าของบ้านไล่นุชขนาดนี้ นุชคงไม่น่าด้านอยู่ต่อแล้วค่ะ ขอบคุณป้าเอื้อมมากๆนะคะที่ให้นุชพักอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ นุชขอลาค่ะ
อ้าวนุชแล้วนุชจะไปอยู่ไหนล่ะลูก
นุชคิดว่าจะไปเช่าหอพักอยู่อะค่ะ
นุชไม่ต้องหรอกนุชพี่ว่านุช ไปอยู่คอนโดพี่ดีกว่านะ คอนโดพี่อยู่ใกล้มหาลัยนุชด้วย
อย่าดีกว่าค่ะ นุชไม่อยากมีปัญหา
ไม่มีปัญหาหรอกนุชที่นี่มันเป็นคอนโดพี่เอง ส่วนคนอื่นเนี่ย ไม่เกี่ยว
ตะการ ทำไมแกถึงทำแบบนี้
เอาน่ะนุช อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เรายังหาหอไม่ได้ก็อยู่คอนโดตะการไปก่อน
ขอบคุณนะคะคุณยาย
ไปนุช
อ่ะเดี๋ยวย่าไปส่งด้วย
ดี ไปให้พ้นจากบ้านฉันได้ก็ดี
เอื้อมเธอเนี่ยนะจิตใจคับแคบนุชอ่ะเขาอุตส่าห์มาพึ่งบารมีบ้านเราเราก็ควรจะช่วยเหลือเกื้อกูลเขา ฮะ เธอไปว่าเขารุนแรงแบบนี้ได้ยังไงสักวันหนึ่งอ่ะเธออ่ะจะต้องได้รับผลกรรมที่เธอก่อขึ้นเนี่ย
ฮัลโหล ฮะ ว่าอะไรนะคะ โอ๊ย ขอโทษด้วยค่ะ
ใครโทรมาเหรอคะคุณนาย
ก็พ่อตะการนะสิเขาโทรมาว่าผู้ใหญ่บ้านชื่ออุดรอ่ะ จะไม่ช่วยหาเสียงแล้ว สมัยหน้าเราก็คง
สมน้ำหน้า ฉันเนี่ยนะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยกรรมเนี่ยนะมันติดจรวดจริงๆเอื้อมเอ้ยคนเรานะอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกันเราช่วยเขาเขาช่วยเราแบบนี้มันจะไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเธอนะคิดแต่จะเอาฝ่ายเดียวเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
หืมคุณแม่ คุณแม่จะมาซ้ำเติมเอื้อมทำไมเนี่ยฮะคนกำลังเครียดเครียดอยู่